สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาตามเลข ในรัฐบาลไทยของโค้งสุดท้ายและท้ายสุดแบบฟันธงแบบเน็กๆเลยนะคะแบบเจ้าตัวซื้อเลยนะคะแบบอาจารย์เพิ่นเล่นเลยนะคะแตกสิบงวดติดงวดสิบเอ็ดก็ติดเออแตกสิบเอ็ดงวดติดนี่งวดที่สิบสองพี่น้องอาจารย์เสรีไม่มีหลุดเลยนะคะพี่น้อง มาแบบเน้นๆฟันธงให้จะๆเลยนะคะหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะเออแล้วก็จะตามต่อเลยนะคะกับอาจารย์เซียนสายลับนะคะแล้วก็ เลขมีที่มาในชุดสามตัวแตกเม็ดเดียวนะคะพี่น้องเราค่อยไปตามในคลิปของเลขดับนะคะพี่น้องเลขดับแล้วก็เลขเด่นเม็ดเดียวนะคะมา ถือเป็นแสนถือคู่งวดค่ะพี่น้องถูกเป็นแสนนะคะพี่น้องเอาลองพิจารณานะคะพี่น้อง เอ่อเพิ่นรวยกันแตกเองเองอยู่เดี๋ยวนี้นะผู้เพิ่นให้เลขข่อยมานะพี่น้องเออซอกะเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะเออถ้าเลขดับอยู่ในนั้นห้ามซื้อซั่นบ่มีเข้าจักอย่างว่าซั่นทั้งบนทั้งล่างไม่มีเข้าแน่นอนว่าซั่นพี่น้องเอาจังได๋ก็รอติดตามเนาะฝากกดติดตามไว้นะคะบ่เกินมื้อนี้แท้แน่นอนให้แท้แน่นอนนะคะพี่น้อง อ่าไม่เกินเที่ยงนะคะพี่น้องซอเขียวลงให้แท้แน่นอนนะคะเลขหลายคักพี่น้อง เออพองหวยเล่าค่ะ เดี๋ยวซอเขียวจะพาพี่น้องติดตามแท้แน่นอนนะคะฝากไว้นะคะ คลิปนี้ลงไปสามสำนักค่ะพี่น้องสามสำนักดังนะคะเออแตกปังๆในรัฐบาลไทยนะคะมีแต่ระดับโคตรโคตรเซียนนะคะพี่น้องอาจารย์เซียนสายลับก็แตกนะคะงวดที่แล้วก็แตกเหมือนกันนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็เลขมีที่มานี่เป็นเลขของ อ่า เลขพิสดารเนาะพี่น้องจาก สิ่งที่เรามองบ่เห็นค่ะพี่น้องอ่าลงมาให้ซอกเขียวเห็นค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากให้พี่น้องเฮาเมื่อเทศกฐินเนาะเอ่อย่านลืมก็เลยเอามาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังอีกนะคะพี่น้อง เลขต้นกฐินค่ะพี่น้อง อ่าเงินเพิ่นหล่นลงมาตอนนั่งฟังเทศนาธรรมเนาะอ่าเพิ่นปู่เพิ่นให้พรค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เฮามา ก็เลยได้มาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังย่านลืมเมื่อสุดท้ายสิเอาเงินเอาทองคือบ่เว้าให้ฟังอีกแน่เนาะว่าซั่นปัดสิว่าเนาะอ่าโลด เลขเอ่อมันเคยได้เนาะพี่น้องซอยเขียวเคยได้สามตัวแตกพุ่นเด้ นะคะอัน เอาต้นเงินไปถวายเพิ่นตอนนั้นเอาไปถวาย เอาแปงซี่ละพอจับถวายเราเพิ่นก็รับเอาแล้วเลขเงินก็หล่นลงมานะคะพี่น้องแตกสามตัวเลยงวดนั้นนะคะพี่น้องคะ เอองวดนี้อาจจะเป็นบุญเฮาอีกก็ได้นะคะเพิ่นอาจจะให้เฮาแบบ ที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะบุญไผบุญมั่นผู้ใดจับจุดใดก็จังค่อยจะได้เนาะค่ะคันผู้ใดเพื่อเลือบ่ใส่ใจก็อาจจะเป็นดวงไผดวงมันจังซี่ล่ะพี่น้อง อ่าเว้าก็ให้เป็น อ่า พิจารณาเอานะคะพี่น้องเว้าให้เป็นแรง เอ่อ จูงใจกับบ่แม่นนะคะพี่น้องแต่เฮาเว้าสู่กันฟังเรื่องราวความเป็นไปมาเนาะ ค่ะ จึงได้ก็ รอ คอยความหวังสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ขอให้ถือกันปังๆนะคะพี่น้องมื้อนี้ซ้อเขียวก็จะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง เอ่อหน้าผู้ใดบ่แล้วบ่ได้เศร้าดอกพี่น้องเอ้ยเอ่อกะอย่าถิ่มอย่าปาอย่าปล่อยกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง เอ่อ สู้ไปด้วยกันนะคะช่วงที่เรา สู้งานนะคะพี่น้อง บ่เห็นหน้ากันก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยเบิ่งหน้าก็ได้ดอกพี่น้องคลิปใดที่มันบ่ฟ้าวเนาะค่อยเบิ่งหน้ากันเนาะเอ่อช่วงนี้ก็ ยังฟ้าวอยู่พี่น้องเอ่อช่วง นี่เนาะเอ่อยามมื้อแลงดึกๆก็เว้าบ่ได้เรียกก็ได้พี่น้อง ถ้าคนหลับคนนอนนะคะพี่น้อง รบกวนคนอื่นก็บ่อยากเว้าเนาะ เว้าช่วงเช้าๆเนี่ยนะคะแล้วก็เที่ยงอาจจะได้เว้าอยู่ในเลข อื่นๆที่มาเนาะพี่น้องจากเลขไผเนี่ยล่ะจะเข้ามามื้อนี้หวยลาวก็ได้เนาะแต่อย่าลืมนะคะพี่น้องเอาเลขรัฐบาลไทยที่มันแตกรัฐบาลไทยไปซื้อลาวนำเด้อพี่น้องมื้อแลงเออจึงได้ก็ได้สองเด้งแน่นอนได้ทั้งไทยทั้งลาวล่ะมื้อนี้เฮาพี่น้องโชคดีจงเป็นของพี่น้องเฮาสุขุสุขคนเนาะ อาจังได้ก็ตามตัวเลขแนวทางของโค้งสุดท้ายท้ายสุดของอาจารย์เสรีนะคะพี่น้องแตกสิบเอ็ดงวดติดนะพี่น้อง อ่าพิจารณาเลยนี่คือชุดที่อาจารย์เสื้อนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะชุดสามตัวนะคะสองเก้าสี่แปดสามสามค่ะพี่น้องแล้วก็สองตัวแตกนะคะซื้อหนึ่งเก้านะคะอาจารย์ให้มาหนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เก้าสี่ศูนย์หกและศูนย์ห้าค่ะพี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรีเด้อค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะคะ อันนี้มันน่าตื่นเต้นนี่พี่น้องเขาสิบเอ็ดงวดติดแล้วนะคะก็อยากให้พี่น้องเฮาได้รู้จักได้ลุ้นกันนะคะ อาจารย์เสรีโค้งสุดท้ายนะคะหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด นะคะสามตัวแตกสองเก้าสี่นะคะ แปดสามสามนะคะสองตัวแตกหนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เก้าสี่ศูนย์หกและศูนย์ห้าค่ะพี่น้องพิจารณาเลยค่ะงวดนี้นะคะ เอาแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะตามต่อเลยนะคะ ตามต่อด้วยอาจารย์เซียนสายลับนะคะพี่น้องเซียนสายลับให้ตัวเลขแนวทางมา จวดจัดพี่น้องเอ้ยอ่า สามสำนักดังนะคะเอ่อมึนบ่ได้สรุปทุกสำนักเด้อพี่น้องงวดนี้พี่น้องค่ะเอ่อ จังไดก็รอ รุ่นเอาเลยนะคะพี่น้องเฮาอ่าผู้ใดเบิ่งแล้วเบิ่งเลยคือบ้านบ่พี่น้องผ่านผ่านมาเนาะก็ขออภัยที่ไม่ได้มาสรุปทุกสำนักนะคะ เวลามันน้อยค่ะพี่น้อง อาขออภัย ด้วยนะคะพี่น้องตามเลยนะคะเลขอาจารย์เซียนสายลับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดอาจารย์เด่นมาให้เจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองเจ็ดสาม แปดสามเก้าสามและศูนย์สามค่ะพี่น้องพิจารณาเนาะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ขนาดเลขซ้อเขียวก็ยังบ่ทันได้เน้นให้พี่น้องอยู่เนาะพี่น้อง สามสำนักสามสูตรดังนะคะ ของซ้อเขียวก็ได้เนาะเลขสุดกำลังวันบ่ทันได้เน้นให้พี่น้องเลยนะคะ ยังไม่ได้โค้งเด่นให้เลยนะคะบ่ได้วงกลมให้นะคะงวดนี้อ่าแต่ก็เข้าไปเบิ่งได้นะคะ ในชุดสามสูตรดังนะคะ ของซ้อเขียวเนาะแตกปังแน่นอนนะคะ ให้เด็ดๆเน้นๆเลยแบบไม่ต้องกลับนะคะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยนะคะ พี่น้องสามสูตรดังนะคะ สูตรดังสูตรแตกนะคะ พี่น้องเอาทวนให้อีกรอบหนึงอาจารย์เส้นสายลับค่ะพี่น้องหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดจับคู่เด่นให้เจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองเจ็ดสามแปดสามเก้าสามและศูนย์สองเอ่อศูนย์สามค่ะพี่น้องอาพิจารณาแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะตามต่อเลยนะคะ ตามต่อในเลขรัฐบาลไทยเลขมีที่มานะคะ พี่น้องหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดสามตัวแตกเลยนะคะพี่น้องอ่าเลขข้างบนนะคะ เลขชุดแรกข้างบนนะคะห้าศูนย์เก้าเนาะห้าศูนย์เก้าได้มาจากเลขเงินอ่าเลขต้นเงิน บุญกฐินหล่นลงมาค่ะพี่น้องหางเดียวห้าศูนย์เก้านะคะพี่น้องเอาไปพิจารณาเนาะเอ่อซ้อเขียวอยากให้พี่น้องได้เงินเท่านี้เดี๋ยวนี้นะคะพี่น้องลองพิจารณาเลขต้นเงิน ต้นกฐินร่วงลงมานะคะ ได้ห้าศูนย์เก้าใบเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลยนะคะคันสามตัวแตกโชคดีกันสุกคนพี่น้อง อยากเห็นรอยยิ้มพี่น้องคัก แล้วก็ไอ้ข้างล่างนะคะศูนย์ห้าสามนะคะพี่น้องศูนย์ห้าสามนี่เป็นเลขธูปนะคะ เป็นเลขธูปที่จุดจากใต้ต้นโพพอไปถึงวัดแล้วนะคะ เข้าผู้มือแรกจุดเลยค่ะ พี่น้องไปจอดรถต้นกฐินนะคะ อยู่ใต้ต้นโพนะคะ พี่น้องอ่าต้นโพหรือต้นไทรนี่แหละพี่น้องซ้อเขียวก็ลืมอ่าสังเกต แต่ที่แน่ๆมันสองอย่างนี่แหละพี่น้องได้ศูนย์ห้าสามนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอพิจารณานะคะ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งดีๆให้เรานะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะพี่น้องเอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะอะไรก็เป็นไปได้นะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้องในเมื่อใดแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคน เงินไหลกองทองไหลมากค่ะ พี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ